อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
อาร์เซน่อลเล็งสอยตัวเอนดิก้า เซนเตอร์จากแฟรงก์เฟิร์ต เอวัน เอนดิก้า กองหลังของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เซนเตอร์แบ็ก กลายเป็นตัวเลือกในการเสริมทัพของอาร์เซนอลที่ต้องการเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้ายเข้ามาแข่งขันแย่งตำแหน่งกับกาเบรียล มากัลเญสตามการรายงานข่าวจากลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ด อาร์เซนอลเคยให้ความสนใจลิซันโด มาร์ติเนสเมื่อซัมเมอร์ปีก่อน แต่พวกเขาไม่สนใจที่จะไปทุ่มแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามมิเกล อาร์เตต้ายังต้องการเสริมแกร่งแนวรับของเขาในช่วงเดือนมกราหรือในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า เอนดิก้ากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังจบฤดูกาลนี้ โดยแฟรงก์เฟิร์ตต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะ แต่พวกเขาก็ยินดีจะขายนักเตะในเดือนมกราคม เพื่อหลีกเลี่ยงในการเสียนักเตะออกไปแบบไร้ค่าตัวเช่นกัน โดยอาร์เซนอลต้องการเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้าย ที่ตอนนี้มีเพียงกาเบรียลเพียงคนเดียวเท่านั้น ขณะที่พาโบมารีที่ปล่อยยืมให้กับมอนซ่าก็คาดว่าจะย้ายแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้า สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าว แสดงความสนใจในการคว้าตัวเอนริก ดาวยิงวัย 16 ปีจากพาลเมรัส โดยมีบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดจับตาสถานการณ์ของดาวรุ่งรายนี้อย่างใกล้ชิด ตามการรายงานจาก 442 กองหน้าวัยกระเตาะถูกนำไปเปรียบเทียบกับตำนานดาวยิงอย่างเปเล่และโรนัลโดอาร์ไนหลังจากเจ้าตัวได้รับโอกาสเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่มีอายุได้เพียง 15 ปี รวมทั้งยังคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นสตาร์บราซิเลียนคนถัดไปต่อจากเนย์มาร์ และคาดการณ์ว่าเขาจะโยกไปค้าแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเมื่ออายุครบ 18 ปี ข่าวโยงดังกล่าวถูกปูดขึ้นหลังกิวาโตซิวาหลุดชื่อสโมสรพอลเมรัสในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับมาก้า พวกเราตระหนักดีถึงความเชื่อมโยงกันและกันในฟุตบอล ทั้งผู้คน สโมสร ผู้อำนวยการกีฬาไปจนถึงประธานสโมสร แต่มันก็จะเต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด เพื่อชิงตัวนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากลีกที่ดีที่สุดเช่นกัน สำหรับทีมอย่างพาลเมรัส พวกเขาจะได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสร ทีมที่ดีที่สุดของโลกต่างพาเหรดกันต้องการคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีม เอาไว้เราคอยดูกันในอนาคต หากอาร์เซนอลสามารถดึงเขามาร่วมทีมได้ พวกเขาจะได้นักเตะที่ดีอย่างแน่นอน ทั้งนี้ความเชื่อมโยงดังกล่าวที่ซิลวากล่าวถึงความต้องการที่อาร์เซนอลมีผู้อำนวยการกีฬาชาวบราซิลอย่างเอดูนั่งแท่น และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแข้งซัมบ้าอย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่กลายเป็นหนึ่งในคีย์แมนของทีมในเวลานี้ โดยซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขายังปิดดีลดาวรุ่งอย่างมาควินยอสจากซาเปาโลมาร่วมทัพอีกด้วย เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกองหน้าของอาร์เซนอลยังไม่ตัดสินใจที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติกาน่าและทำให้เขาหมดโอกาสในการเล่นกับทีมในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้ว กองหน้าวัย 23 เกิดในลอนดอนประเทศอังกฤษแต่สามารถเล่นให้กับกาน่าได้ตามเชื้อสายของครอบครัวโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนมาอย่างต่อเนื่องและเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูมากที่สุดในทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 21 ปี หลายเดือนที่ผ่านมาเอ็นเคเทียได้รับการติดต่อจากสมาคมฟุตบอลกาน่าในการชวนเขามาเล่นให้กับทีมชาติกาน่า ซึ่งจะทำให้เขามีโอกาสได้ลงเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปลายเดือนนี้ทันที เช่นเดียวกันกับอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นอินากิวิลเลียมกองหน้าของแอตเลติกบิลเบาทาริกเลมตี้จากไบรตันรวมถึงคาลามาสันโอดอยปีกเชลซีที่เล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ก็เคยได้รับการติดต่อจากกาน่าเช่นกันแต่เจ้าตัวได้รับการเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และลงเล่นไปเรียบร้อย ทั้งนี้เอ็นเคเทียเพิ่งต่อสัญญาระยะยาวกับอาร์เซนอลไปในช่วงปีฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ยังคงไม่สามารถยึดตัวจริงในทีมอาร์เซนอลได้จากการมาของกาเบรียล เคซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลในฤดูกาลนี้ ซือเลียนปูดซาฮาสนย้ายซบลิเวอร์พูลฟรีเอเย่นซัมเมอร์หน้า วิลฟรีดซาฮา ดาวเตะจากคริสตัลพาเลซแสดงท่าทีต้องการจะย้ายไปร่วมทัพสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเพื่อร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซัมเมอร์ 2023 เมื่อสัญญาของเจ้าตัวกับทัพปราสาทเรือนแก้วจะสิ้นสุดลงในช่วงเวลาดังกล่าวตามการรายงานจากเกาโชแมกาโตสื่อในอิตาลี ชื่อของวิลฟรีดซาฮาเนื้อหอมในตลาดซื้อขายนักเตะตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดแข้งวัย 29 ปีก็ยังค้าแข้งอยู่ในถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คต่อเนื่องจนถึงเวลานี้